สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงสวยนำเสนอแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนส4จคุดแดง 35 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวานะครับ อยู่ที่อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท ที่ดินแปลงนี้เนี่ยติดถนนหลวงลาดยางเส้นนี้นะครับ หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ <coughs> ด้านติดถนนเนี่ย กว้าง 150 เมตรนะครับ ส่วนแนวลึกก็คือ 350 เมตร โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมที่ดิน ปัจจุบันนี้ที่ดินแปลงนี้เนี่ย เขาปลูกปาล์มไว้อยู่ปาล์มน้ำมันนะครับ แต่ว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยก็ เขาไม่ได้ดูแลให้ผลผลิตแล้วนะครับ ส่วนที่ดินเนี่ยรอบที่ดินเลยเนี่ยแนวคันเขตที่ดิน จะมีต้นไม้ป่าขึ้นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู เดี๋ยวดูทางด้านนี้ก่อนนะตรงนี้คือหน้าที่ดินนะครับ150 เมตร ติดถนนหลวงไฟฟ้าประปาผ่านนะครับ ไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดินเลย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนปาล์มเหมือนกัน แต่ดูแล้วเขาก็ไม่ได้บำรุงรักษาแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินราคาไม่แรงนะครับ ที่อำเภอเนินขามเนี่ยทางเข้าออกสะดวกนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน เราเข้าไปดูได้ที่ดินนะครับ ใครอยากได้ที่ดินซื้อสวนซื้อไว้เพื่อปลูกสวนป่าอะไรเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินเนี่ยเขาปลูกปาล์มไว้ดินน่าจะดี เพราะว่าไม่ได้ปลูกพืชพวก ล้มลุกนะครับ เนี่ยแนวคันเขตที่ดินเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นสะเดาต้นประดู่ เยอะแยะไปหมดสารพัดเลยนะครับ นี่อยู่ในเขตแนวที่ดินเรานะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านใน ส่วนสวนปาล์มนี่ก็น่าจะโละทิ้งนะครับ อาจจะเก็บไว้ตกแต่งบ้างนิดหน่อย นี่ต้นไม้ใหญ่อยู่ในที่ดิน เยอะมากนะครับ สองข้างเลย นี่ต้นไม้ใหญ่มากอยู่ในที่ดินนะครับ อันนี้ต้นอะไรนะพี่สอง ต้นซึก ต้นซึกหรือมะลุมป่าเนาะ เนี่ยสามคนโอบเลยนะครับพี่สองมาดูทางนี้ อันนี้ต้นสะเดามั้ง สะเดานี่ก็เกือบสองคนโอบเนาะ นี่ให้พี่สองโอบนะครับ เนี่ยต้นไม้เนี่ยจะอยู่สองด้านเลยก็คือทางด้านทิศ ตะวันออกกับทิศตะวันตกนะครับเป็นแนวขนานไปกับที่ดินซึ่งถ้าเราดูภาพมุมสูงเนี่ยเราจะเห็นนะครับ พอมีต้นไม้ใหญ่สองข้างแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยถ้าเราปลูกป่าก็จะดีมากเลยมันก็จะเสริมความสวยเข้ามาอีกนะครับเพิ่มมูลค่าที่ดินอีก นะฮะที่ดินแปลงนี้ขายไม่แพงด้วยนะครับ 95,000 ต่อไร่ แปลง35ไร่2งาน16ตารางวา แต่สวนปาล์มนี่ยังไงดูแล้วก็น่าจะ โค่นทิ้งนะครับเพราะว่าเขาปล่อยแล้วมันค่อนข้างจะอายุมากแล้ว โอ้สะเดานี่ก็ใหญ่เนี่ยผมให้ดูใหญ่ๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ต้นเนี้ยพี่สอง คนโอบเลยมั้งเนี่ย ครับ ต้นใหญ่เนาะ โอเคครับ ผมเดินอยู่ในเขตที่ดินนะครับ แปลงนี้ถ้าดูแล้วน่าจะขุดสระแล้วได้น้ำเพราะว่าแปลงตรงข้ามกันนะผมบินโดรนแล้วผมเห็นสระลูกใหญ่แล้วก็น้ำเต็มเลยนะครับแต่แปลงนี้ไม่มีสระ แนวเขตที่ดินก็จะมี ต้นไม้ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ผมอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็มี ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะลองเดินไปทางด้านทิศตะวันตกฝั่งทางด้านโน้นนะครับไปดูแนวคันเขต เดี๋ยวกลับมาดูต้นไม้ต้นนี้อีกน่าสนใจ ต้นใหญ่นะครับ น่าจะอนุรักษ์ไว้นะครับ เนี่ยต้นอะไรไม่รู้นะครับให้พี่สองโอบสองสามคนโอบ นี่ต้นใหญ่ อันนี้อยู่ในที่ดินเรานะครับ ก็คือแนวเขตเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยเยอะมากต้นสะเดาก็เยอะต้นสะเดาก็คือระดับหนึ่งคนโอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางทิศตะวันตกกัน ด้านในก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ จริงๆสวนปาล์มเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ปลูกเพราะว่าภาคกลางเนี่ย ปริมาณน้ำฝนมันน้อยปลูกปาล์มแล้วไม่ค่อยได้ผลส่วนใหญ่ปลูกกันแล้วก็ต้อง โค่นทิ้งนะครับ ถ้าไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำจริงๆเนี่ย มันจะไม่ได้ผลเลย แต่ที่นี่เป็นพื้นที่สูง แล้วก็ดินน่าจะดีนะเป็นดินร่วน เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกัน ด้านในที่เนี่ยเขาก็ปลูกไม้เริ่มโตแล้วนะครับเนี่ยเขาปลูกแซมเอาไว้เป็นต้นสะเดาต้นซึกนะครับเนี่ยเยอะๆหลายต้นเลย นะครับอย่างเงี้ยต้นสะเดาที่เขาปลูกไว้เนี่ยระยะก็ประมาณ เกือบ10 เมตร แต่ละต้น อันนี้คือถ้าเราโละ เคลียร์ต้นปาล์มออกเนี่ย ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้เนี่ยกำลังจะโตเลย สูงก็ระดับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยต้นซึก สูงแล้วนะครับประมาณ 7-8 เมตรนะครับ นี่เขาก็ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวเลย เพราะนั้นถ้าเราซื้อที่แปลงเนี้ย เราก็ มันมีต้นไม้ที่เขาปลูกไว้แล้วพร้อมแล้วเนี่ยนี่นะ1 2 3เนี่ยเขาปลูกสลับกันไป คือเราไม่จำเป็นต้องปลูกส่วนไหนที่ว่างเราก็ปลูกเพิ่ม นี่เขาปลูกไว้เรียบร้อยนะครับ ระยะห่าง8 ถึง 10 เมตรต่อต้น เดี๋ยวผมพาไปดูต้นซึกใหญ่หลังที่ ผมมาทางด้านหลังก่อนนะครับมันยังไม่ได้ไปทางทิศตะวันตก เนี่ยต้นซึกขึ้นเยอะเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นสะเดาต้นซึก อันนี้ต้นอะไรพี่สอง ลองโอบดูดิ โหธรรมดาที่ไหนเนี่ย4 คนโอบเลยบ้างเนี่ย
สี่คนโอบเนี่ย
ใหญ่นะครับซึกต้นนี้ ต้นซึกใหญ่มาก เนี่ยต้นเล็กๆที่เขาปลูกไว้อะ ก็พร้อมจะโตนะครับ คือปาล์มเนี่ยเราไม่ต้องเอาไว้แล้วยังไงก็ต้องตัดทิ้งแต่ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้แล้วเนี่ยถือว่างามนะครับขึ้นดีด้วย แล้วที่ก็ไม่ได้รกอะไร ตรงนี้เป็นมะค่าแต้นะครับต้นใหญ่ เดี๋ยวให้พี่สองโอบดู โอ้พี่สองโอบไม่มิดอ่ะ2 ถึง 3 คนนะครับมะค่าแต้ เป็นไม้สวยนะครับมันขึ้นเป็นกอ ค่าแต้ ต้นใหญ่มากนะครับ ผมมาฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับด้านนี้เนี่ยจะเห็น วิวภูเขาตลอดแนวเลย นะครับเนี่ยแนวที่เราก็คือแนว เนี่ย แนวต้นไม้ต้นนี้ นะครับต้นไม้ที่มันขึ้นเอง ตามธรรมชาติ ไปถึงโน้นเลยถนนลาดยาง ด้านทิศเหนือนะครับ ส่วนฝั่งทิศตะวันตก ก็จะเป็นวิวภูเขา ผมแนะนำนะครับที่แปลงนี้ซื้อปลูกป่า จะดีมากนะครับแล้วก็ป่าที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ก็พร้อมที่จะเติบโตนะครับ ด้านทิศตะวันตกเนี่ยติดทางสาธารณะนะครับเป็นทางดินตลอดแนวเลยด้านหน้าก็คือติดถนนหลวงลาดยางนะครับ ด้านนี้เป็นทางสาธารณะ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นวิวเขา ทางด้านทิศตะวันตก ก็จัดว่าเป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งนะครับราคาไม่แพง 95,000 บาทต่อไร่นะครับ35ไร่2งาน16ตารางวา นี่ต้นสะเดาใหญ่อยู่ในที่นะครับ ระดับ1คนโอบ1คนโอบไม่มิดนะครับคนครึ่ง2ต้นนี้นะ แล้วตรงโน้นก็จะมีต้นซึกใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วก็มีต้นสะเดานะครับแนวเขตที่ดิน ตรงนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับต้นซึกใหญ่2คนโอบไม่มิดครับตัวนี้อยู่กลางที่เหมือนกันนะครับ แต่ต้นเมื่อกี้จะใหญ่กว่า แต่ต้นนี้ฟอร์มสวยกว่านะครับด้านบนนี่ ฟอร์มสวยมาก ต้นซึกเยอะนะครับระดับคนโอบ 2-3 คนโอบ โน้นอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงหน้าถนนใกล้ๆถนนลาดยาง ตรงนี้หน้าขุดสระนะครับตรงบริเวณนี้เป็นที่ต่ำนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมจะ กลับไปบินโดรนให้ดูภาพมุมสูงกันนะครับไปดูกันครับ